มึงสิไปไสอีเท้า
เอา
เอ้า
สามารถ ว่าไปนะคะเดี๋ยว เขากราบสวัสดีจ้าค่ะสวัสดีพี่น้องป้องป่าเบอร์สุขุทุกคน
รถสิตามแอว
ทั้งใกล้และไกลบัวจนที่ใดในโลกนี้เขากราบสบายดีพี่น้อง มานี่สิมาเลี้ยงส่งร่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ อ้าวคือจะว่าเลี้ยงส่งฉัน
โอ้ยไม่มาเลี้ยงส่งเลย มาฉลองก่อนเราจะไป
ก็จะไปไทย
ก่อนจะไปไทยพี่น้องมันนี่ก็จะพานางเถ่ามากินข้าวแล้วจ้ะค่ะที่มานี่ก็ นางสีก็ติดงานเนาะติดงานแต่งแล้วก็นางพอลล่าค่ะบริมากับติดเวียก
แท็กซี่ก็ไปงาน กูหลัง กูหลังเงืด
ก็เลยพาสองนางมากินข้าวกับมากินไก่
มันบ่แซ่บจุมองใกล้นะ
อยู่ตลาดอยู่ตลาดดงพี่น้อง
แต่ว่ากินไกลๆ
ร้านแห่งนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งก็มีทุกอย่างพี่น้องปกตินางผ่านไปผ่านมาหรือว่าขึ้นสวรรณเขตก็จะแวะมากินประจำพี่น้อง
แต่งี้แต่พวกนางว่าแซ่บนางว่า
อาหารไทยอาหาร ทะเลก็จะมีจ้ะค่ะ
แต่วันนี้ฉันจะกินทะเลนะจ๊ะ จะกินทะเล
บอกว่าอย่าเพิ่งกินข้าวอย่าเพิ่งกินข้าวมันสิอิ่มก่อน
ฉันกิน จะมาว่าแล้วกินข้าวเปียกกับบริเบิร์ดถ้วยพี่น้องเอ้ยเร่งเอาเร่งเอาข้าวเปียกถ้วยหนึ่งกับบริเบิร์ดซ้ำ
อย่ามาเผากัน
<laughs>
ตามเข้ามาจ้ะค่ะ
เก็บท้องไว้มากินอัน อาหารทะเล
มีแต่ผู้ชายแท้
เนาะมีแต่ผู้ชายเลยมาหาผู้เขาเบิ่ง มันมีแต่ผู้บ้าแต่เฮ้ย
ค่อยฮอด ค่อยฮอดเขาสิไปนั่งตั้งปู
ฮ้อนแห้งไปน้อย ฮ้อนแห้งบะ
อันนั้นใส่เมนูเด้
ขอเมนูอาหารแน่จ้า
ขอเมนูหน่อย เรื่องของเรื่องที่ไร้เลอะไร้เลิดมาพี่น้องก็คือว่าป่วงค่ะป่วงนะคะอยู่บ้านได้แค่มือนี่มือเดียวจ้ะค่ะ มืออื่นก็สีไปพ่อกันที่พูดนะพี่น้องเนาะจ้ะค่ะเนาะ
พี่จ๋า
อันลักๆที่จะไปกันก็อาซีลงไปแถวอัน สุขุมวิทแถวสุขุมวิทนะจ๊ะค่ะเนาะแล้วก็หลังจากหันก็สีลงพัทยาต่อพี่น้องแต่บ่รู้ด้วยว่าเจ้าค่ะว่าสีอยู่สุขุมวิทจักคืนจักมือจักใดนะจ๊ะค่ะเพราะว่า ได้แค่วางแผนนะจ๊ะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะลงพัทยาต่อ
ขอ ขออนุญาตสั่งกับ ข้าวกันพี่น้องหิวข้าว เนี่ยเมนูทางลาวก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะค่ะ บ่แตกต่างกันดอกพี่น้องคือกันแล้วกับทางไทยนะจ๊ะค่ะเนาะ มันแค่แค่ คนละภาษา
กินแมงทอดเด็ดจ้า
โอ้ยมานั่งกินข้าวไปยังถือเนื้อกินลงมาอยู่
อ๋อ
ไปลายำไป
กินแมงแคงก่อน
แป๊ะชาปลาสั้นตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูซอบชอบ
วุ้นเส้น
เอาสิสร้างกระไผ่ได้นี่
หม้อดินอยากกินอยากกินชอบ
วุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบ
เอาเอาอะไรดีกิน อืม เอาเอาอย่างดี
หืม เอาอย่างนี้เถอะ
ฮะ
อาคณาหมูกรอบ
หมูกรอบมีย่างยังยังไม่กรอบ
อืมข่อยมากมือหนักกับบริกรอบ
อื ม มันไม่มีคนช่วยตอนนี้
แล้วก็แซ่บ
จ้างมันก็มีเบิดนั่นล่ะคันจ้าง
อืมอืม
แซ่บ
กุ้งกุ้งมีบ่สมุเซอีเถาอยากกินกุ้งแช่
กุ้งมีเนาะกุ้งแช่น้ำปลามีกุ้งเยอะ
กุ้งแช่บวกควยไหม
อืม
สั่งมาให้มัน อัน ผัดกะเพราก็ได้เนาะผัดกะเพราเนี่ย
เอากุ้ง
ผัดกะเพราหมูสับ แล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ต้มยำทะเล อ่ะแค่นี้ก็
สามอย่างเนาะ
โดยมาแล้ว
กะเพราหมูสับไข่เจียวต้มยำทะเล
พานางแวะตลาดโด่งพี่น้องนะก็ได้แมลงสาบทอดมาเจ้าค่ะ
ดอกแดะ
นางมากินของแปลกๆนะคะ
กลัวไหม
เกิดมาแปลกพอแห้งยังกินของแปลกค่ะ
แดะ
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่แข็ง
แมงแคงหน่อยแมงแคงจิกนะพี่น้อง โลหนึ่งแพงในโลหนึ่งหลายบาท โลหนึ่งพันป่ายเนาะ
สิบพัน
แต่ว่าขายเป็นตันสิบพัน
ยิบเรื่องเลย
พิมพ์ลงหมอเก้าพี่คือจะเห็นแล้วค่ะเจ๊ดามันแพง
<laughs> แรกๆอาหารอันนี้เป็นอะไรสองอย่าง
เรื่องของเรื่องก็สิเว้าอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่บ้านได้แค่ มื้อนับมื้อก็สิได้เตรียมโตไปแต่เช้านะพี่น้อง ก็เลยอันก็ได้เดยก็เลยออกมาเลาะนะเจ้าค่ะ มาเลาะมามาฉีด <laughs> มาฉีดวัคซีนใส่ใส่กระดาษ <laughs> ได้
จะกระดาษไปเลยนะคะ จะโต
แม่น
เฮ้ยน้ำเปล่าวะ น้ำเปล่ากัน เอาน้ำเปล่าลงมา
อันยัง
เอาน้ำเปล่า
อันยัง
น้ำเปล่าดิ
บ่เก็บเป็กบ่
เป็กกระติก ไม่ใช่
นายเฒ่ากับบริยอมแพ้อ่อนแอนะคะส่วนเป็กส่วนเป็กจังไดคะขับรถนะคะอ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 มาเลย จานนี้ก็จะอยู่ในประมาณ How much? How much? จากบาท
แจ็คบาทผัดกะเพรา สามสิบ
สามสิบพันเองพี่น้องประหอดร้อยหนึ่งพี่น้องเต็มจานบางง่ายๆเจ้าค่ะเออผัดกะเพราหมูสับเจ้าค่ะแล้วก็ต้มยำนะเจ้าค่ะนะ ต้มยำทะเลนะคะบ้านน้าไก่ทะเลยังได้กินอาหารทะเล เลือดเลือดปวดเสือค่ะ ปี๊บกุ้งตัวใหญ่ๆนะเจ้าค่ะ มีหอย หอยแมงภู่ตัวนี้เนาะ หอยแมงภู่ค่ะ แล้วก็มีปลาหมึก เห็ดที่ใส่กับโบเมนเห็ดฟางพี่น้องก็จะเป็นเห็ด เห็ดเข็มบ้านหล่อนแล้วเห็ดเข็มอย่างที่เป็นแบบนี้
เป็น
เห็ดซิมจุจะมาจิ
เฮ็ดญี่ปุ่น
กิน กินแล้วก็สิได้อ้วยเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย กินหอดเฮี้ยนนั่นแหละมาจะเศร้าพุ่นละจ้า กินเผากินพอมีแห้งอยู่ต่อ
อ่าสั่งพริกแกง สั่งพริกแกง
มันบอกมี มันมีแต่เวลาแล้วคนบ่เฮ็ด อยากกินนั่นอยากกินนี่ เนาะพากินข้าวไปอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาจะมาแก้มกับเบียร์บ่คะโอ้ย ลงไปในอีปลอบ พี่น้องเห็นเหล่าเห็นเบียร์มันบอดี โย่ มาน้ำแข็งน่ะ
ไม่ได้กินโตโตเขาเจ้ากิน
เออไม่ได้กินไม่ได้กินมึงดมเอาเลย
มันไม่ได้กินเนาะ
นี่ก็มี
เอาไปใส่ เอาจ้ะ ฉันจะไม่ขาย
แซ่บปะคะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมาเลือกกินข้าวน้ำกันด้วยค่ะ
ก็บ่แซ่บปานนั้นกินข้าวนี่นะกินแล้วก็อิ่มค่ะมันบ่คือกินแนวอื่นนะอีน้อย
รับ น้องเรื่องอะไรบ้าง
กินแนวอื่นน่ะอยากแล้วอยากอีกค่ะ
น้องพระลาว่าเป็นเทศไปกินซีฟู้ด เป็นเทศไปยังคะไปกินซีฟู้ด
ไปกรุงเทพพาไปเลี้ยงซีฟู้ดหน่อยเด้อเจ้าค่ะเด้ออยากกินอาหารทะเลสดๆใหม่ๆพี่น้อง ผู้ใดก็ได้เจ้าค่ะเว้าลอยๆเด้อเจ้าค่ะเด้อ แต่ก็สิไปกินเองอยู่ดอก
เจอดีนะครับเป็นยังไง
ข้าวหมากปากแพงเขาว่าอย่ามาเถอะอำมาลา ก็ได้กระเทินวอลแล้วก็สิไปนะพี่น้อง จริงๆแล้วก็อยากไปหาอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นสิมาแต่ อัน ที่นี่ก็แหม
ว่าไงจ๊ะ
มาแต่ออสเตรเลีย
คืออะไร
บัดนี้พ่อเพิ่นป่วยแล้วก็บ่ได้มานะจ๊ะ กระเทินว่าวแล้วก็เลยสิไปจ้ะนี่
จะรู้แล้วเราไปเลยมา จะให้ไป
พ่อรับป่วย
เหมือนน้ำร้านเราเราก็ได้โอ้ แก้ว แก้วยาย จะสู้ไปทำกันเนาะ
ต้มยำน้ำข้นเป็นต้มยำน้ำข้น
หรือมาต้มน้ำมันไก่ มาต้มน้ำมันไก่ด้วย ไปลองตัว ไปลองน้ำไก่ อืม ตั้งร้านก็ได้กินก็ไปแล้ว
กินเบิร์ดจะสูงสิคะ
อย่าง
นานๆเถอะเจ้าค่ะกินอาหารทะเลนะคะเนาะ เพื่ออาหารมันบ้านนะก็กินอาหารทะเลเจ้าค่ะ อาหารตามสั่ง มันก็แม่นดอกพี่น้องหลายคนที่ อยู่ในเมืองเนาะก็ได้ส่วนมากก็ได้กินอาหารดีๆเนาะ แต่อยากกินอาหารบ้านเฮาผัดเด้ผัดที่นี่เด้อืม
เออแต่ห้าไปจะกินนะ
อยากกินหน่อไม้ดออะไร อยากกินกบกินเขียดแมงไม้แมงตอกไปได้บัดที่เนี่ย
แต่ห้าด้วยกัน
กินเฮ็ดกินฮ้อนไป อืม
แต่ห้าก็กลับกันบ่
บัดคนมันนอกเพราะว่าอยากกินอาหารหรูๆเพราะว่า
กลับกันโต แต่ว่าอาหารบ้านนอกมันก็แซ่บอยู่แล้ว เนาะ
มันก็จะเพราะว่าตอนเข้าไปกรุงเทพมันพี่น้อง
เอาก็ขึ้นฮอดคือกันนะคะ
ไปอยู่กรุงเทพนั่นสินะก็คิดฮอดคิดฮอดอาหารบ้านเฮาอีสิเนาะ
ขึ้นฮอดอาหารบ้านเฮาเนาะ แต่เห็นอยู่ในแถวน่ะก็ซื้อกินก็บ่คือบ้านเฮาเด้อเฮ้ย
บ่คือต้องให้ซื้อมาเฮ็ดกินเองในห้องก็บ่คือ
คือ รสชาติมันคือกันเนาะ ว่าเฮาอันกินที่บ้านเฮาเฮ็ดกันที่เป็นมันก็แซ่บคือกันเนาะ อยู่หันมันก็แซ่บแต่ว่ามันหาบ่คือ
รสชาติโอเคพี่น้องชอบ พอนั่งมามากินประจำพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็มาประจำบ่แม่นใกล้ๆนะคะนี่บ่แม่นใกล้เกือบเครื่องสวรรค์นี่มานี่พี่น้อง พากันหิวหอยมานี่นะครับเกือบฮอดสวรรค์นะคะนี่เครื่องสวรรค์นะพี่น้อง
ตรงทาง
อืม
โอ้ย
ผัดกะเพราเนาะต้องกินกับไข่ จะเป็นไข่ดาวหรือไข่เจียวสิพี่น้อง เนาะแซ่บ
มากเลย กระดาษมันต้องสุกมากนะ เป็นยางรถไฟ
ลงไปให้ไปสร้างมากิน ผักกระเฉดหมูกรอบ นะมากมาก อันดับแรกที่ไปนั่งกิน เค เอฟ ซี แซ่บ อยาก ทางอยู่บ้านเฮาบ่มีพี่น้องทางลาวบ่ได้มีนะคะไก่ทอดต้ม เค เอฟ ซี นะคะ นอนอยู่สวรรค์นะอยู่เวียงจันทน์พุ่น
จะได้กินเนาะ
วันนี้ออก มากินอาหารนอกบ้านนะคะไก่ค่ะไก่
นะคะมากินไก่แล้วค่ะ
พานักข่าวมากินไก่นะคะวันนี้มาสองผีค่ะกินแบบหลอนๆนะคะกินแบบหลอนๆกินกับผีค่ะ เดี๋ยวใส่เลี้ยวก็ใส่นี้บ่ล่ะ
นี่ น้ำมา เอาน้ำเปล่าบ่
ฉันเป็กอยู่ไหม
แต่ไม่กินข้าวไม่กินไปเจอมัน
เข้าห้องน้ำกินแล้วก็เข้าห้องน้ำ
เป็นเรื่องมาจากเจ้า
ฮะ
เรื่องมาเขาเล็ก
มามาข้าเจ้า
นี่
เธอซื้อไปเธอก็ซื้อแบกกระสอบข้าวเหนียวไปน้ำสิคะไปไทย
อืมก็มีหรอกนะขายเลย
ไปหนึ่งกินเองในโรงแรมนะคะ ถือหวดไปน้ำ
มันก็มีขายดอกเธอ มาปากที่ปากที่อิ่ม
อ่าผู้ว่าเอามาหล่อโจ นวัตพาใหม่
ก็นั่งที่เห็น
นะบริษัทไทยตัวนี้ จำหน่ายโดยบริษัท วงพระจันทร์ โฆษณาจำกัด
แล้วเอิญมันที่
แล้วเอิญ
เออเอิญ
เอิญไปตีดิ
มาผิดเด้อเลย เอาเจ้า ได้เลย เอามาแล้วเราจะตรงนั้น
นี่นี่จริงเปิดกระจกมาไหม เปิดกระจกมาเบิ่งข่อยไหม
ก็นั่งเบิ้ง
มันจะบอกขายว่าลูกพ่อขวดด้วย
<laughs> ยิ้มให้เล่าแน่น แล้วแน่นกัน เฮ้ยค่ะ
ไปแล้วไม่กินกุ้ง
ทำไม มีปลาหมึกบ่
ปลาหมึกก็ปลาหมึกหัวปลาหมึกหนวดไม่กินไม่ชอบ แซ่บค่ะ นานๆออกมากินอาหารนอกบ้านนะคะ นี่เบอร์ผู้บ่าวมานั่งกินน้ำ ไปไม่เพื่อนผู้บ่าวมานั่งกินน้ำ
เรื่อง
เอาไหมคันกะ คันกะน้องเอิญดู
ว่าไม่ได้กินข้าว เอาเปิด
เขาบริเบอร์นังหนา สมน้ำหน้า
เอาเปิดมันบอกอะไรดี ไป
ซิมาลัดแต่ง
ตีไผ นี่เราเป็นคนลาว
ไปตากินบเบิร์ดให้
เออว่ากับว่ากับกินน้ำ
รัดแต่งไป ไปมากี่กุ้ยนะคะรัดแต่งนะคะ
แล้วเบิ่งบริษัทตา เบิ่งบัง เฮ้ย เอา
แซ่บจ้าแซ่บปลาล้ำปลาเหลือ อิ่มนะ
ไปจูงกันแล้ว
ห้องนั่งขาเป็นนิ้วน้อง
เฮ้ย จัดน้ำก้อนด้วย น้ำก้อนไผ่เลยนะ
อิ่มแล้วค่ะ
กินบริจมอยาก
ห่อ กินบุเบิร์กับซีห่อใช้ถุงนะคะ เนาะจะได้เป็นเงินเป็นทอง
ห่อละ
ว้ายไม่ว่าตบไผ่
อืม
หาง
เบ้าอะไรกันอืม
แต่หอยมันเนี่ยพูดตัวใหญ่
ค้นหาหอย ใส่ตุงห่อ
ๆมันถุงบ่
อ๋อใส่ตุงเลยเสียดาย
ความหิวพี่น้อยกล้องขาน้อยขาแม่กล้องเขาน้อยขาแม่เจ้าค่ะกินบ่เบิดเจ้าค่ะ กินบ่เบิดก็ห่อได้แม่นบ่ มันอิ่มแล้ว เอิ้นผู้บ่าวมากินน้ำก็บ่มาพี่น้อง ผู้บ่าวก็เหลือกตามันม่านอยู่กับไปเลยเด้
นี่ยัง
เอามาใส่ถุงให้ขาน้อยนะจิเมื่อแล้วมันค่ำเลย
ไปกินน้ำเพื่อเอาเนาะ
โยนางอันนี้อยากเป็นแต่ก็อยากกินนั่นอยากกินนั่นอยากกินนี่ ฉันเป๊กคนเดียวก็ได้นะคะบ่เฮ็ดดอก
พ่อเนี่ยค่ะจะจูงให้นะจ้า
เอาต้มยำ ทุกอย่าง
เบิดเลยค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ
ไปเก็บเงินพร้อม บ่เก็บก็สิเซ็นไว้
ที่ข้าวปวดน้ำปวดน้ำ
โอ้ยเอ๊ะมันต่อยเปิดน้ำก็บ่เป็น อืม ข้าวนี่ก็ใส่ถุงบ่อีหน่อย
บ่ข้าวมันเร็วบ่มาเร็ว
เสียดาย นางเฒ่ากินข้าวนะบ่ได้เปลืองพี่น้องข้าวยังเต็มจานคือเก่าเออ
บ่มาข้าวมันแรง
เดือดแห้งแล้ว นะ
ฉันไม่ชอบกินข้าวเหลว
มาดูรายการบินนะคะอาหารสามอย่างกับข้าวสองแล้วก็ เครื่องดื่มแล้วว่าจะประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะนะ ว่าไปตับพอมานั่งกินบนนอกพี่น้องเนาะ เพราะอีหยังเพราะว่าหลายๆคนนะจ๊ะค่ะเผื่อมาหามาลามาเที่ยวมาเล่นอย่างสินะพี่น้อง ก็กินซ้ำนี่สิประมาณเท่าไหร่แล้วก็อีหยังประมาณเท่าไหร่ก็ค่ะสิแซ่บบ่แซ่บค่ะนะ
เอง
การันตีว่าแซ่บจ้ะค่ะแซ่บแท้จ้ะค่ะ
กับบ่แน่กับคนเฮาก็กินบ่คือกัน
กินบ่คือกันเนาะผู้กินเผ็ดกินเค็มกินจางประมาณนี้นะ
เขาก็อาจสิบ่ถูกปากเขาก็อาจสิว่าเออแซ่บ แต่เฮาก็ว่าโอเคเขาใส่ได้
ก็สิได้อวยเมื่อแหละค่ะ อาบัดสิอวยเมื่อคือปวดเหี่ยวบัดที่นี่ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่ริมทางค่ะ รถก็สิสัญจรตลอดนะจ๊ะค่ะเนาะ
เฉพาะรถบรรทุกค่ะ
รถบรรทุกที่มาจอดนี่โดยตรง
ตั้งก็หลายจังเลย
กำลังรอบินรอสายบินอยู่ค่ะ แสน
หนึ่งหมื่นแปดพัน
แสนสิบแปดพัน
แสนสิบแปดนะคะแสนสิบแปดหนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันนะคะเออ ยิ่งกว่าห้าดาวนะคะร้อยดาวค่ะ
อืม ที่ข้าวข้าวละเซน
อีน้อยยืมเงินแน่
ปริมาณน้ำกัน
นั่นนี่ถือขึ้น
แสนสิบแปด
ถือบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่ค้า ปวดหัวเรื่องเงิน
นะคะเนี่ย
มันเงินกีบเงินบาทปวดหัวพี่น้องค่าใส่เงินกีบคือเงินกีบไปเลยนะคะคันเงินบาทคือเงินบาทไปเลยค่ะเงินกีบแล้วก็กับเงินบาทเนี่ยมันสิปวดหัว
ปวด
จะคิดอะไรเนาะ
คันบอกพ่อเนี่ยเอาไปร้อยเนี่ย
ไม่ว่าบางบ่ค่อยแต่
สี่สิบเท่าไหร่
ฮะ
ร้อยนึงมันสี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า
การไล่เลทปกติที่เขาไล่เลทมา
สิบแปดพัน
โอเคค่ะตามนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วพี่น้องมาที่นี่ก็แสดงและพระเจ้ากันนะจ๊ะค่ะขอขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณในแอร์บสกุลสคนไปแล้วโดยสบายดี
สวัสดีจ้า เจอกันที่กรุงเทพนะคะพรุ่งนี้
ห่อน
ว้าย